บทที่ 6 อิสรภาพ สังเกตเห็นว่าทุกวันนี้คนไม่สนใจคำว่าอิสรภาพกันเลย ถ้าพูดถึงคำนี้ก็มักจะมีความหมายที่ต่างออกไปจากความหมายดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง บางคนเห็นว่าการมีเงินทำให้มีอิสรภาพ อยากได้อะไรก็ซื้อได้ อยากไปไหนก็ได้ไป ซื้อได้แม้กระทั่งคน บางโฆษณาก็บอกว่ามีมือถือยี่ห้อนี้ทำให้มีอิสระ มีบัตรเครดิตนี้ทำให้มีอิสระเสรี ใส่ผ้าอนามัยนี้จะมีอิสระ แต่ทั้งหมดที่เห็นในสื่อมันคืออิสรภาพจอมปลอม เป็นการหลอกลวงสาธารณะที่ชัดเจนที่สุด มันคือกับดักที่ใช้เหยื่อปลอมล่อให้คนหลงเข้าไปติดกับดัก และคนแทบทุกคนก็ถลำเข้าไปอยู่ในกรงดักโดยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ว่าเป็นกับดักก็สายไปเสียแล้ว หรือบางคนยังไม่รู้แม้กระทั่งว่าเหยื่อล่อที่ยั่วยวนนั้นเป็นเหยื่อปลอม ไม่รู้ว่าตัวเองติดกับดักไปแล้ว เวลาฝนตกใหม่ๆตอนต้นฝน อากาศเย็นเราก็ก่อไฟเพื่อให้ความอุ่น พอค่ำลงแมลงเม่าก็จะบินมาตอมกองไฟ ส่วนมากก็จะถลำเข้าไปในเปลวเพลิงสีส้มที่ร้อนระอุ และถูกไฟเผาไหม้จนตาย ตัวแล้วตัวเล่าจาก10เป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นแสน จนเกือบทั้งหมด แมลงเม่าเป็นล้านๆตัวจะมีชีวิตเหลือรอดจริงๆไม่กี่ตัว ผมเคยคิดบ่อยๆ ว่าทำไมแมลงเม่ามันโง่เหลือเกิน เวลาเข้าใกล้ไฟมันร้อน แต่ว่ามันก็ยังบินถลาเข้าไป มันโง่เพราะไม่มีสมอง หรือว่าธรรมชาติสร้างมันมาให้โง่ หรือมันจะฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่น่าใช่ เพราะเวลาโดนสัตว์อื่นพยายามจะจับมันกิน มันก็ยังพยายามหนีอย่างสุดความสามารถ แสดงว่ามันไม่ได้อยากตาย ตอนหลังผมกลับมองว่าตัวเอง ความจริงแล้วคือผมไม่ได้ฉลาดกว่าแมงเม่าเลย บางทีผมอาจจะโง่กว่าแมลงเม่าด้วยซ้ำไป เพราะแมลงเม่าไม่เคยเข้าโรงเรียน แต่ผมเคยตั้งหลายปี ผมรู้อะไรมากกว่าแมลงเม่ามาก มีความสามารถหลากหลาย ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ชีวิตผมก็ไม่ได้ต่างจากแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ เขาบอกว่าการมีเงินทำให้เราซื้ออะไรก็ได้ เงินทำให้เรามีอิสรภาพ ผมก็กระโจนเข้าไปทั้งตัว เพื่อแย่งชิงหาเงิน ใครๆก็ทำอย่างนั้น ผมก็ต้องทำอย่างนั้นด้วย ทั้งๆที่รู้ว่าเงินซื้ออะไรก็ได้ นั่นมันคือเสรีภาพของเงิน ไม่ใช่ของผม ผมเป็นแค่คนที่เข้าไปอิงแอบ อาศัยอำนาจของเงินเท่านั้นเอง ถ้าเงินหมด หรือเงินเฟ้อ หรือคนอื่นไม่ยอมรับเงินนั้นแล้ว เงินนั้นก็จะไม่มีความหมายอะไร ไม่มีอำนาจ ไม่อาจซื้ออะไรได้ดังใจอีกต่อไป ท้ายสุดผมก็ไม่ได้มีอะไร เงินหมด ผมก็ไม่ต่างจากขอนไม้ผุๆที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว บางทีมีโฆษณาว่ากางเกงยี่ห้อนี้ดังที่สุด ใครใส่แล้วก็จะดูดี แต่มันราคาแพงแบบไม่น่าเชื่อ ผมก็ยังกระเสือกกระสนไปซื้อมา ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นแค่กางเกงเท่านั้นเอง จะแพงจะถูกยังไงก็ใส่เพื่อปกปิดร่างกาย เพื่อกันร้อนกันหนาว มันไม่อาจจะเปลี่ยนให้ผมเป็นคนดีขึ้น ฉลาดขึ้น มีความสุขมากขึ้น หรือทำให้สังคมยอมรับมากขึ้น ตรงกันข้าม มันทำให้ผมแย่ลงต่างหาก ต้องทำงานมากขึ้น หนี้สินมากขึ้น แทนที่คนอื่นจะชื่นชม เขากลับดูถูกดูแคลน ว่าจนแล้วยังโง่ใช้ของเกินตัว แต่ผมก็ยังเคยดันทุรัง ซื้อมันมาจนได้ พฤติกรรมทำนองนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองโง่มากกว่าแมลงเม่า ผมเดินเข้าไปสู่โรงงานทาสอย่างเชื่องเชื่อง เอาโซ่มาตีตรวนใส่ขาตัวเอง และบังคับตัวเองให้ทำงานหนักยิ่งกว่าทาส ทำลายตัวเอง ทำลายครอบครัว เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพียงแต่มีคำสั่งจากสื่อ จากสังคมให้ผมทำ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเหมือนไม่มีหัวสมอง ทำงานหาเงิน ใช้เงิน หาเงิน ใช้เงิน หาเงิน ใช้เงิน ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ แมลงเม่าที่ยืนมองผมอยู่ มันก็คงคิดว่า อย่างผมที่เคยคิดเช่นกัน ทำไมมันถึงได้โง่อย่างนี้ มีความรู้มากมาย มีความสามารถทำอะไรต่างๆได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ไม่เคยคิดอะไร ไม่เคยคิดทำให้ชีวิตตัวเองอยู่ได้อย่างง่ายๆ มีอยู่มีกิน มีเวลาเพลิดเพลินสนุกสนานกับความงดงามของชีวิต ผมคิดว่าสัตว์อื่นๆ ก็คงจะมองชีวิตคนด้วยความสลดสังเวชกับความโง่เขลาของเราอยู่ตลอดเวลา แต่ก่อนผมไม่เคยคิดถึงคำว่าอิสรภาพ หรือเสรีภาพเลย เพราะรู้สึกว่าผมมีเสรีภาพมาก อยากจะไปไหนก็ได้ไป อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ อยากทำงานแบบไหนก็เสาะแสวงหาได้ พอได้งานทำก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างทุ่มเท จนไม่มีเวลาคิดถึงอะไรเลย คำว่างานกินพื้นที่ทั้งหมดในสมอง ไม่เหลือช่องว่างให้กับเรื่องอื่นเลย คำว่าความสุข เสรีภาพ ความดี ความงาม ความจริง เริ่มจางหายออกไปจากสมองอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว พอได้ยินคำเหล่านี้ก็รู้สึกว่าเป็นคำเฉยๆ เป็นคำโบราณที่ไม่มีคนใช้กันอย่างจริงจัง นอกจากจะเอามาบิดเบือนความหมายใช้เพื่อในทางธุรกิจ ใครๆก็รู้ว่าเรามีอิสรภาพมากมายในปัจจุบัน ผมก็รู้สึกอย่างนั้น จนกระทั่งผมออกจากเมือง กลับบ้าน กลับไปอยู่กับแม่ กลับไปสู่การพึ่งตนเอง ถึงได้รู้ว่าอิสรภาพที่เคยรู้สึกมาก่อน มันไม่ใช่อิสรภาพของเราเลย มันเป็นอิสรภาพของเงิน ทั้งหมด คนมีเสรีภาพอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง นั่นคือเสรีภาพในการแข่งกันหาเงิน หรืออิสรภาพที่จะเลือกทำงานหาเงิน การกลับไปหาแม่ เรียนรู้ที่จะอยู่กับแม่อีกครั้ง แม่ธรณีสอนให้ผมรู้ว่า ดินที่เราเหยียบยืนอยู่นี้สามารถเอาไปทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ เป็นที่เพาะปลูกผลิตอาหารก็ได้ กิ่งไม้ต้นไม้เอามาทำเป็นเครื่องมือใช้สอยได้ เป็นยารักษาโรคได้ แม่น้ำที่แทรกตัวอยู่ใต้ดินที่ไหลตามแม่น้ำลำคลอง หรือขังอยู่ตามห้วยหนองคลองบึง เราสามารถนำมาใช้สอยดื่มกิน ใช้เพาะปลูกได้ แม่โพสพมีรูปร่างหลากหลายให้เรากินเป็นอาหารได้ อาหารไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัดต่างๆ ที่ผมเคยกินมาหลายปี แม่ที่ให้กำเนิดผมมากำลังแก่ชราลง และกำลังจะจากผมไปชั่วนิรันดร์ แม่ให้ความรัก ความอบอุ่น ฝากไว้ในใจผมอย่างเต็มเปี่ยม ทำให้ผมเข้าใจและซาบซึ้งในความเป็นแม่ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเป็นพ่อที่ดีต่อไป การได้อยู่ใกล้ชิดกับแม่ทำให้ผมได้เรียนรู้การพึ่งพาแม่มากขึ้น การไม่ทำร้ายแม่ก็คือการดูแลแม่ พอแม่เข้มแข็ง แม่ก็จะพยายามให้ทุกอย่างที่เราต้องการ การพึ่งพาแม่คืออิสรภาพสูงสุดในชีวิตผม เพราะแม่อยู่กับผมทุกที่ทุกเวลา ตลอดชีวิตการพึ่งพาแม่ ผมไม่ต้องทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายทั้งชีวิต ผมไม่ต้องทุจริตคดโกงใคร ผมไม่ต้องเอาเปรียบหรือทำร้ายใคร ที่สำคัญคือผมไม่รู้สึกด้อย ไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกเครียด กลุ้มอย่างแต่ก่อน เพราะผมรู้ว่าแม่ทุกคนอยู่เคียงข้างผมทุกลมหายใจ แต่ก่อนผมพึ่งเงิน แต่กว่าที่จะได้เงินมาต้องดิ้นรนอย่างหนัก ต้องสูญเสียเวลาของชีวิต เสียความสุขความงดงามของชีวิตไปมากมายเพื่อแลกเงินมาได้เพียงนิดหน่อย ใช้ไม่ทันไรก็หมดไป เงินไม่ชอบผม เงินไม่เคยรักผมเลย ไม่มีเงินที่อยากจะอยู่กับผมนานๆ พอหมดเงิน อิสรภาพของผมก็หมดไป แต่พอมาพึ่งแม่ ปรากฏว่าแม่ทุกคนรักผม ดูแลเอาใจใส่ผมอย่างดีที่สุด ทำให้ชีวิตมีปัญหาน้อยที่สุด การพึ่งพาแม่ทำให้ผมได้สัมผัสกับความรู้สึกแปลกใหม่อย่างไม่เคยเจอมาก่อน ผมอยากเรียกความรู้สึกนี้ว่า อิสรภาพแห่งชีวิต ผมรู้สึกเหมือนได้เป็นเด็กวัยรุ่นอีกครั้ง เป็นวัยรุ่นที่สนุกสนานร่าเริง ไม่มีปมด้อย ไม่มีความกลุ้มกังวล เพลิดเพลินกับชีวิตได้อย่างอิสระเสรี เพราะมีพ่อแม่คอยดูแลอยู่ห่างๆ คอยเอาใจใส่อย่างดี ทำให้ผมไม่รู้สึกกลัวหรือกังวลกับอะไรเลย ผมจึงเพลิดเพลินได้อย่างเต็มที่ ทุกวันนี้ผมไม่ได้มองว่าเงินเป็นที่พึ่งอีกแล้ว เงินเป็นเพียงเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน เพื่อให้เกิดความง่ายในการดำเนินชีวิตเท่านั้นเอง เงินจึงไม่ได้มีคุณค่ามากไปกว่าจอบเสียมมีดพร้าที่ใช้อยู่ทุกวัน ผมยังหาเงินและใช้เงินเหมือนคนทั่วไป ต่างแค่ผมไม่ได้หามาสะสมไว้มากๆ เพื่อให้รู้ว่าชีวิตมั่นคงเหมือนที่หลายๆคนรู้สึก การมีเงินน้อยไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าจนหรือด้อย การไม่มีรถสวยๆ ไม่มีบ้านหลังใหญ่ๆ ไม่มีข้าวของเครื่องใช้แพงๆเต็มบ้าน ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอายหรือน้อยหน้าคนอื่น แล้วเวลาอยู่กับเพื่อนหรือคนอื่นที่มีมากกว่าผม ก็ไม่เคยรู้สึกอิจฉาหรืออยากได้เหมือนเขา แต่ก่อนผมจะรู้สึกแรงมาก รู้สึกอายที่เกิดเป็นคนจน เห็นเพื่อนซื้อรถใหม่ก็อิจฉา มักจะคิดในใจว่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องมีรถหรูกว่าแกให้ได้ แต่ทุกวันนี้กลับรู้สึกเฉยๆ ไม่ตื่นเต้นกับการมีวัตถุสิ่งของราคาแพงต่างๆ เพราะเห็นว่ามันไม่จำเป็น แล้วจะมีให้เป็นภาระในชีวิตทำไม ทุกวันนี้ใครๆก็อยากมีรถ พอทำงานได้เงินหน่อยก็ไปดาวน์รถออกมาแล้ว ทั้งๆที่หลายคนไม่จำเป็นที่จะต้องมีรถเลย ซื้อมาก็จอดเอาผ้าคลุมไว้ ขับอาทิตย์ละครั้ง ขับเสร็จล้างทุกครั้ง เอาผ้าคลุมไว้เหมือนเดิม มันกลายเป็นภาระของชีวิตที่จะต้องดูแลเอาใจใส่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น กลายเป็นของเล่นราคาแพงที่ต้องทำงานเก็บเงิน 4-5 ปี เพื่อที่จะมีของเล่นชิ้นหนึ่ง กลายเป็นเด็กแก่ที่ขาดของเล่นไม่ได้ ผมรู้สึกว่าตัวเองโตแล้ว ไม่ต้องการของเล่นอีกต่อไปแล้ว เวลาเห็นคนอื่นยังตื่นเต้นกับของเล่น รู้สึกเฉยๆ ไม่อิจฉาเลย บางครั้งกลับรู้สึกสงสารเพื่อนหรือคนอื่นที่ซื้อรถหรือของอื่นที่ไม่จำเป็นด้วยราคาที่แพงมากๆ เพราะเวลาอันมีค่าในชีวิตเขาต้องสูญเสียหลายปีเพื่อแลกกับของเล่นแต่ละชิ้น การมีวัตถุสิ่งของน้อยๆ ชีวิตก็จะมักเบาสบายมากเสมอ เพราะเราไม่ต้องแบกถือ การถือของมากๆ ก็ต้องหนักเสมอ ของแทบทุกอย่างเราไม่ถือด้วยมือเพียงอย่างเดียว ใจเราก็ถือทุกอย่างไว้แบบไม่เคยวาง ถือของด้วยมือถ้ารู้สึกเหนื่อยเราก็วางลงได้ทันที แล้วจะรู้สึกผ่อนคลายทันที แต่ใจที่หนักเราไม่ค่อยรู้วิธีที่จะวางกันเลย เพราะเราไม่คุ้นเคยกับใจ ไม่ค่อยอยู่กับใจ เราคุ้นเคยกับความรู้สึกหรืออารมณ์มากกว่า แทบทุกอย่างที่เราทำในแต่ละวัน เราทำตามอารมณ์ความรู้สึกเป็นส่วนมาก เราไม่ค่อยใช้ใจ เลยไม่รู้จักใจ เวลาใจมีปัญหาก็ไม่รู้จะแก้ยังไง เราใช้อารมณ์มาก แต่ก็ไม่เคยสังเกตเรียนรู้อารมณ์ ได้แต่วิ่งตามอารมณ์ตลอดเวลา แล้วเราก็ไม่รู้จักอารมณ์ด้วยเช่นกัน อารมณ์เห็นอะไรก็อยากได้ อยากเอาไปเสียหมด เพราะอารมณ์มีลักษณะที่เหมือนเด็ก ไม่ค่อยมีเหตุผล พอตามอารมณ์มากๆ เราก็จะมีของเยอะเต็มไปหมด และเป็นของที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เป็นส่วนมาก อิสรภาพของชีวิตเป็นสิ่งที่หาจากภายนอกไม่ได้ แต่หาได้จากการฝึกฝนให้มันเกิดขึ้นภายในตัวเองเท่านั้น ฉะนั้นการคิดว่ามีเงินจะมีอิสรภาพ มีเงินแล้วจะมีความสุข หรือมีเงินก่อนถึงจะทำดีได้ ช่วยคนอื่นได้ จึงเป็นความคิดที่ไม่เป็นจริง เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนให้มันเกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่สิ่งที่จะหาซื้อได้เหมือนของเล่นทั่วๆไป การมาอยู่กับแม่ทำให้มีเวลาว่าง ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น เพราะแม่จะดูแลเราเสมอ ยังไงแม่โพสพก็ต้องเลี้ยงเรา เพราะเราปลูกและดูแลแม่อย่างดี แม่ธรณีก็ต้องให้เรามีพื้นที่อยู่อาศัย เพราะเรากลับมาบ้านมาอยู่กับแม่ พอมีความมั่นใจว่าแม่จะให้ปัจจัยพื้นฐานในการมีชีวิตอยู่ ความกลัว ความกังวลต่างๆ นานาก็จางหายไป ชีวิตเริ่มผ่อนคลาย เบาสบายมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่ในสมองเริ่มเกิดช่องว่างมากขึ้น มีที่ว่างให้คิดถึงตัวเอง ได้คิดถึงความสุข ความงดงาม คิดถึงอิสรภาพ คิดถึงความรัก ความอบอุ่น และมีเวลาฝึกฝนสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นในใจได้ วันนี้ผมรู้สึกอิ่ม รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตคุ้มกับที่ได้เกิดมาชาตินี้ ได้พบว่าความกลัวต่างๆ ในชีวิตลดลงเรื่อยๆ ทำให้ชีวิตผ่อนคลาย เบาสบายมาก บางครั้งรู้สึกเหมือนมีชีวิตใหม่ ผมดีใจที่ได้กลับบ้าน ดีใจที่ได้กลับมาอยู่กับแม่ทุกคน